สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์ ใน EP นี้นะครับเราจะมาดูการทำงานของมือตามและแขนตามนะครับหรือแขนขวาสำหรับท่านนักกอล์ฟถนัดขวาและแขนซ้ายสำหรับท่านนักกอล์ฟถนัดซ้ายนะครับว่ามันทำงานยังไงนะครับและมีสาเหตุอะไรบ้างนะครับที่ทำลายการทำงานของมัน ซึ่งเราเป็นคนถนัดขวานะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานของด้านขวานะครับมีผลมากกับทั้งแนวไม้นะครับแล้วก็หน้าไม้ การจัดการของมันให้ถูกต้องแต่แรกนะครับเป็น key สำคัญนะครับ และแน่นอนนะครับจะฟังดูน่าเบื่อนะครับ แต่ท่านก็เห็นแล้วว่าอย่างใน Live Lesson ของคุณเอที่เราเพิ่งทำไปว่า grip มือขวาสามารถทำร้ายท่านนักกอล์ฟได้มากแค่ไหนนะครับ อีกครั้งนะครับเรามี grip ที่ เคลื่อนที่ได้นะครับ มันไม่มี grip เดียวนะครับ มีได้ weak หน่อยนึง strong หน่อยนึง แล้วก็ neutral นะครับ การจับ grip ให้อยู่ลักษณะโซนที่ถูกต้องนี้นะครับ เป็น key สำคัญเนื่องจากว่าเราต้องการแขนขวานะครับ ที่มีการงอกลับหลังเล็กน้อยนะครับ และแขนขวาที่อยู่ด้านในเล็กน้อยแบบนี้ ถ้าผมจับ grip weak เกินไปนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็จะเห็นว่าแขนของผมเนี่ยณตอนนี้ไม่สามารถอยู่ในตำแหน่งที่ดีอันนี้ได้ แล้วก็จะต้องอยู่ลักษณะค่อมแบบนี้นะครับ แต่ถ้าผมจับ strong ไป ข้อมือขวาผมก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ มันไม่ได้อยู่ลักษณะแบบนี้ อย่าลืมว่าตอนเราลงมาเราต้องการที่จะให้เรามีแรงที่จะ compress ลูกนิดหนึ่งแบบนี้นะครับ condition ข้อมือเราจะเห็นเป็นอย่างนี้ ถ้าเราจับ grip พลิกแพลงหรือพิสดารเกินไป จุดตรงนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราต้องการให้แขนขวานะครับ อยู่ลักษณะที่เรียกว่างอเล็กน้อยนะครับ แล้วข้อศอกขวาเอนเข้าด้านในนะครับ จากจุดนี้นะครับ ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟ ยกแขนขึ้นมาแล้วนี่คือ condition ของแขนตามหรือแขนขวาที่ดีนะครับ จะเห็นว่าข้อศอกของผมเนี่ยนะครับ ไม่กางออกไปนะครับ จะเห็นว่าข้อศอกของผม จะอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าหัวไหล่เนี่ย external หรือออกนอกเล็กน้อยแบบนี้อยู่ด้านในเฟรมของร่างกายผม ข้อมือขวาผมงอเล็กน้อย และนี่คืออะไรที่ ผมสามารถสร้าง backswing ที่ดีได้เลยตั้งแต่เริ่มต้น ผมมีมันตั้งแต่แรก ผมเอามันขึ้นมานะครับ ถ้าทุกอย่างมันดี มันก็จะดูง่ายตั้งแต่แรก เราเซตทุกอย่างดีตั้งแต่แรก แล้วก็สามารถที่จะ turn มีไม้กอล์ฟที่ square กลับมาได้ ปัญหาของแขนตามอีกอย่างหนึ่งนะครับแม้ว่าท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะมี grip มีทุกอย่างได้ถูกได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟมี motion ของร่างกายที่ไม่ได้ช่วย support แขนขวานะครับ หรือเป็นตัวที่จะไกด์แขนขวาให้เคลื่อนที่ ถ้าผมมี grip ที่ดีนะครับ ผมมี chip pressure ที่ดีเคลื่อนที่ที่ดี ก็จะเห็นว่าแขนขวาของผมสามารถรักษาการทำงานของตัวมันเองได้นะครับ เนื่องจากมีตัวที่จะขับเคลื่อนมัน นะครับ ตรงกันข้ามถ้าผมมี backswing นะครับที่ไม่มีอะไรที่จะ move หรือเคลื่อนแขนขวาเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็จะเริ่มต้น backswing แบบที่ผมเรียกว่ากระชากเครื่องสูบน้ำนะครับ เนื่องจากไม่มีอะไรจะเริ่มต้นนะครับ ก็จะกระชากเครื่องสูบน้ำแบบนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาในทันทีนะครับ การกระชากเครื่องสูบน้ำแบบนี้จะเห็นว่าแขนขวาของผมอยู่ในลักษณะที่เรียกว่าด้านในนะครับ หรือ internal อยู่ด้านใน คือหมุนเข้าด้านใน เราต้องการให้อยู่ด้านนอก แต่มันหมุนเข้าด้านใน และการทำแขนลักษณะแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือหน้าไม้ก็จะเปิดไปด้วย เพราะฉะนั้นนักกอล์ฟจำนวนไม่น้อยที่เริ่มต้น backswing แบบ กระชากเครื่องสูบน้ำเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีจุดเริ่มต้นที่ดี ก็เพราะว่าท่านนักกอล์ฟนะครับ ไม่มีตัวที่จะขับเคลื่อนมันหรือ support มัน ผมพูดเรื่อง chip pressure ผมเรื่อง load มากมาย ลองย้อนกลับไปดูนะครับ นั่นคือ key สำคัญในการที่จะขับเคลื่อนแขนขวาให้อยู่ลักษณะเงียบๆหรือ passive ได้นะครับ อย่าให้มันทำงานครับ ให้มันทำงานในถึงเวลาที่มันควรจะต้องทำงาน แต่ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟไม่ขับเคลื่อนมัน มันก็จะกระชากเครื่องสูบน้ำนะครับ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ท่านต้องการโชคจริง ๆ ในการที่จะตีลูกกอล์ฟลูกนี้ให้ตรงนะครับ ถ้าท่านนักกอล์ฟนะครับยังมีปัญหานะครับในการที่จะจัดการแขนขวาให้อยู่ในตำแหน่งที่เงียบ แล้วมาเร็วในที่เวลาที่มันควรจะเร็วได้เนี่ยนะครับ จะไม่สามารถทำได้ สามารถที่จะติดต่อมาที่ Line ID ด้านล่างนี้ได้นะครับ วันนี้ขอขอบคุณ Adidas Golf Thailand นะครับและนี่คือรายการ 15 Club นะครับสนับสนุนโดยร้าน Golf First ชั้น 2 ธนิยะพลาซ่าและที่สนาม Drive ธนบุรีถนนพระราม 2 ครับ